สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยในประเด็นการตีความแปดปีพลเอกประยุทธ์ซะหน่อยหนึ่ง หลายคนนะครับที่มีอำนาจเคยเป็นอดีตผู้ร่างบ้างนะหรือว่าอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญบ้าง ก็ออกมาพูดถึงเจตนารมณ์ ว่าการจะพิจารณาแปดปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบเมื่อใดหรือไม่นั้น จะต้องไปดูที่เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ ผมนี่คิดขึ้นมาทันทีครับ วันนี้ถ้าไปมองเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญปีหกสิบประยุทธ์จันทร์โอชาชนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาขาดลอยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นมาเพื่อให้ประยุทธ์สืบทอดอำนาจ เขียนขึ้นมาเพื่อให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก เอาสวสองร้อยห้าสิบคนมาเป็นฐานให้ประยุทธ์ การเขียนกฎหมายแม้กระทั่งการเขียนกฎหมายเรื่องการเลือกตั้งอะไรต่างๆก็เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับประยุทธ์ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปเอาหลักการตีความเจตนารมณ์ของผู้ร่าง นะโดยเสียงส่วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ประยุทธ์ขาดลอยครับ วันนี้การพิจารณาแปดปีประยุทธ์ต้องใช้หลักความชอบด้วยกฎหมาย และความชอบธรรมครับ จึงจะเป็นความยุติธรรมที่สูงสุด คือเอากฎหมายมาอ่านนี่แหละครับผมอ่านผมก็แปลความได้ว่าแปดปีครบแล้วครับยี่สิบสามสิงหานี้ นะ ดูกฎหมายรัฐธรรมนูญหลายมาตราครับครบยี่สิบสามแน่นอน หลักความชอบธรรมก็คือหมายความว่า โดยหลักแล้วนะครับ เจตนารมณ์การเขียนแบบนี้ก็คือแปดปี ไม่ว่าคุณจะเป็นนายกจากสภาไหนมาก็แล้วแต่ครับ สภาสนชสภาคสชสภาอะไรของคุณก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นนายกเพราะโปรดเกล้าครับ เมื่อเป็นตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบมาเป็นนายกปีหกสิบสองอีกมันต้องนับแปดปีเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปตีความหรอกครับ นะไม่ต้องไปตีความโดยอาศัยหลักเจตนารมณ์ของผู้ร่าง นะครับการอ้างแบบนี้ในมุมมองผมนะผมถือว่าเจตนาช่วยแล้วล่ะครับ รัฐธรรมนูญหกสิบคือรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจหลายคนเรียกรัฐธรรมนูญโจร นะครับเขียนขึ้นมาเพื่อการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขียนขึ้นมาเพื่อให้นายกประยุทธ์เป็นนายก เขียนขึ้นมาเพื่อให้สวไปเลือกนายกคือเลือกประยุทธ์ เจตนารมณ์มันชัดเจนอยู่แล้วครับงั้นอย่าไปแปลตามเจตนารมณ์ของผู้ร่างให้แปลตามหลักความชอบด้วยกฎหมายและหลักความชอบธรรมครับจึงจะเป็นความยุติธรรมและถูกต้องที่สุดครับวันนี้ขออนุญาตฝากแค่นี้ขอบพระคุณครับ